Monster Coffee Bar ครับผม โอ้โหแบบไม่ให้รู้เนื้อรู้ตัวกันเลยนะฮะท่านผู้ชมครับผมไปกันดีกว่า นี่เพิ่งถึงสดๆเลยนะฮะ ร้านก็เปิดถึง6 โมงเย็นเท่านั้นนะครับ แต่วันนี้เป็นวันแรก grand opening นะฮะ ก็มาให้กำลังใจกันนะ เป็นแก๊งเดียวกันนะครับผม ไปดูกันนะครับผม ร้านนี้ต้องมาเลยนะฮะ บอกเลยว่าของเล่นเยอะมาก มีหลายเจ้าสปอนเซอร์เขาเยอะมากถ้าคุณอยากจะมาดูของก่อนที่จะซื้อนะฮะ และที่สำคัญเลยร้านนี้ใช้เครื่องชงอะไรเดี๋ยวมาดูกันอันคุณใส่เสื้ออะไรเนี่ย เฮ้ยแก๊งเดียวกันนะ อยู่ไหนเนี่ยมาผิดที่เปล่า นี่คือราชพฤกษ์ใช่ไหม
น่าจะใช่นะ
และ
ทีหนึ่ง
ใช่
ไม่เชิงเป็นหมอเป็น community
ร้านนะเฮ้ยนั่นมันคนหล่อเนี่ยว่ะ ใครอ่ะ ใครนะใคร
อะไร
เฮ้ย เอา
อะไรอ่ะ
มีแต่คนหล่อสวย นี่มันร้านดาราเนี่ยเอาไอ้เฮ้ ทำไมพวกคุณดูอิดโรย
เราจะอยู่ถึงกี่โมงวันนี้
เอาถึงเช้าเอากีตาร์มาด้วย ผมเอากีตาร์มาด้วยเดี๋ยวฟังเอส
เพราะวันนี้จะ พี่เก้มาทำค็อกเทลให้ฮะ
ได้มา โอ้โหนี่ดูนี่มันร้านดาราชัดๆนะฮะ
แต่นี้เป็นเพื่อนๆแหละครับ
คนเต็มไปหมดเลย
วันนี้น่าจะ50 บวกๆไปแล้วอ่ะ
โอ้โห
ขอให้ใช่อายุ
โอ้โหเอานี่ดาราเด็ก ดาราเด็กนี่ดาราจิ๋ว มาแล้ว ไปไว้กล้องหน่อยนี่ แนะนำร้านหน่อยยังไง
ก็นี่นะครับร้านอาหารสัตว์อ๋อ
ไม่ใช่ ทำไมคนเยอะกันขนาดนี้คุณทำอะไรไว้เนี่ยฮะ
คือลูกค้าหมดแล้วครับวันนี้เป็นเรา
เราเพื่อน
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ
เซเลบพี่เห็น
ใช่ พี่ต๊อบ
มีคนสวยด้วย
พี่ต๊อบซันเซ็ตก็อยู่ซันเซ็ตเนี่ย
มาด้วย
เข้าไปดูไหมครับเข้าไปดูไหม
ไปเข้าไปดูกันหน่อยดีกว่า
ก็ Brew Monster ครับ Coffee Bar
โอเค นี่
จันเก้มาจ้า
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหนี่ สวัสดีครับพี่ ครับขอตังค์หน่อย นี่เลย สวัสดีครับสวัสดีครับโอเคโอเคมีอะไรนอกจากกาแฟไหมครับท่าน โอ้นี่เห็นขวดได้ตกใจเลยไม่ใช่นะ
มัน
อ๋อเขาโคล่า
มันจะออกสื่อได้เลย
เขาโกโก้อ้าว
มันจะออกสื่อได้เหรอสิ่งที่ผมมี
เหรอ ร้านเปิดปิดกี่โมงครับเนี่ยขำให้ได้
เฮ้ย 6 โมงเช้า
เผื่อให้ เข้ามา
6 โมงเช้าปิด6 โมงเช้าครับ
โอ้ยเจ๋งมากเลยเปิด24 ชั่วโมง
แข่งกับเซเว่น
ดูเมนูของเขาก่อนนะฮะเอารับโทรศัพท์ด้วยครับของใครครับมาครับ รับออเดอร์ไป นี่ราคาก็เป็นมิตรนะมิจฉา
เอสเย็น
ดูเข้าไป
เอสเย็น750
ล่อลวงมากเลยจริงๆแล้วบวกอะไรอีกก็ไม่รู้ว่าไอตอนเช็คบิลเนี่ยต้องระวังดีๆนะพวกเนี้ยนะ นี่เขาใช้เครื่องแบบสองหัวนะ <laughs> ไม่ใช่นี่คือ VERB V58 ครับผม สั่ง ซื้อได้เลยที่นี่ได้เลยตัวแทนจำหน่ายแล้วตัวแทนจำหน่าย
แป๊บนึงนะ แป๊บนะพี่หมดแม้กระทั่งแบตตา
วันนี้เราเอากาแฟมาให้ด้วยนะอ๋อนี่
เฮ้ย
เดี๋ยวให้น้อง สามารถสั่งซื้อแดกซาได้ที่นี่เลยนะฮะเดี๋ยวค่อยดิวกันเรื่องการพาณิชย์อีกทีนึง เก็บก่อน เดี๋ยวขอเข้าไปช่วยในบาร์หน่อยได้ไหมเอาไหมเอาไหม
ฮัลโหลครับ ครับผม
มา นี่คือเสื้อรุ่นแรกนะ
โทร
มาช่วยไหมมาโอ้โหไม่ต้องถ่ายแล้วมาช่วยดีกว่า
พี่หนึ่งโทรหาลินได้
เดี๋ยว วุ่นวายอยู่เดี๋ยวช่วยเขาเลยดีกว่านะฮะจบไปเลยนะอ๋อ เหมือนเคยทำเลยอ่ะไม่ใช่เครื่องผมเองนะฮะนี่ แป๊บหนึ่งนะ โอ้โหปุ๊บปั๊บเสร็จเข้ามาเสร็จทำกาแฟเลยอ่ะ ส่วนนายเอสก็หล่อๆแล้วก็เดินไปไหนเราก็ไม่รู้นะ ติดอีกกี่ช็อตมาพี่ทำช็อตให้เลย
อ๋อมีแล้ว
มีแล้วครบไปแล้วไม่ต้องทำอะไร
ใช่
โอเค ได้พักบ้างยังครับ
ยังเลย
นี่ดูหน้ามาซะก่อนนะฮะเกี่ยวกับเครื่องอะไรพวกเนี้ยที่นี่ก็คือมาดูก่อนได้เพื่อจะแบบเฮ้ยจะซื้อตัวไหนดีที่นี่เขาก็เหมือนกับเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับ ให้เวลาเขาทำงานแล้วกันนะฮะมาคุยกับดาราดีกว่าแล้วดาราก็เอาไมค์ไปด้วย ใช่ระหว่างเนี้ย น่าจะได้ยินเสียงไอเอสมันฉี่อยู่แล้วมันก็เข้าไปในนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวไปเอาไมค์ขึ้นก่อน
ใช่ไหม
เวรกรรม เอส นายเอาไมค์ไปด้วยแล้วระหว่างนั้นนายคุยอะไรหรือเปล่า
อยู่ที่
อ๋ออยู่บ้องตกใจ
ขอบคุณนะครับขออภัยดูแลไม่ค่อยดีเลยวันนี้
เดี๋ยวไปเอาไมค์ก่อน ตกใจ
ขอบคุณนะครับ
นะครับ ตกใจนึกว่าเอสไปฉี่แล้วเอาไมค์ไปด้วยออกมาอยู่นี่ เราไปสอบถามดีกว่าภรรยาเขาก่อนดีกว่าตอนนี้เราสัมภาษณ์แต่ละคน สวัสดีครับ
แน่นอน
อุ้ยยังไม่ได้คุยกันเลยขอตังค์ เอ้า
เตือนหรอ
เปิดตอนเช้าเป็นไงบ้างตอนนี้เขาวุ่นอยู่ถามแทนเอาไปฝั่งนี้ดีกว่าครับร้อนแสง ตอนรับตั้งแต่กี่โมงเนี่ยเพิ่งมา
ตอนรับตั้งแต่7 โมงเช้าแล้วค่ะวันนี้
ลูกค้าไม่ขาดสายเลย
ไม่ค่ะใส่เลยจนต้องแบบให้คนมายืนบังเคาน์เตอร์แล้วช่วยกัน
แล้วได้พักเบรกอะไรบ้างไหมเนี่ย
ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะตั้งแต่เช้าวันเนี้ย
โอ้สุดยอดอ้าวเดี๋ยวพาไปกินข้าวด้วยแล้วกันนะฮะ วันนี้
แต่รอกินเรา
เมื่อวานพี่ก็แฮงครับแต่ต่อได้
เย็นนี้ <laughs> โอเค
ลูกน้องพี่แม่งไม่เปิดร้านเลยวันเนี้ยคืออ้วกแตกต่ออีกได้วันนี้เราเอากีตาร์มาด้วย
วันนี้ไม่เอาแล้วเนาะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวมาเล่นดนตรีกันด้วยสภาพแบบนี้แหละ
มีเพลงในใจที่จะขอ
ใช่ใช่เป็นไงบ้างติดขัดอะไรไหมฮะกับหน้าบาร์
ไม่ติดขัดอะไรเลยค่ะ เพราะว่ามี Verve
มี Verve ต่อช็อตได้สบายๆ
เรารอดได้เพราะ Verve ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับผมเกิดอะไรติดขัดได้บอกได้เลยเดี๋ยวจะมาช่วยเกี่ยวกับสปอนเซอร์เรื่องของต่างๆนะฮะ
ขาดคนค่ะ
ขาดคนเนี่ยเดี๋ยวมาช่วย
โอเค
ก่อนวันนี้แต่วันอื่นไม่มานะ เดี๋ยวมาเล่นกันตรงนี้อยู่ที่ไหนครับแนะนำหน่อยเมื่อกี้พี่ก็ขับรถมาเพลินๆดู
ตรงนี้
Google Map มา
อันนี้เขาเรียกว่าอยู่ที่สวนผัก32ค่ะ
สวนผัก32
ใช่ พอขึ้นสะพานข้ามสะพานสูงมาแล้วก็เลี้ยวซ้าย ตรงมาตามทางก็จะเจอ
ถ้ามาเส้นปกติเลยเมื่อกี้มาทางบรมได้ใช่ปะ
มาทำอารมณ์ก็ได้ค่ะแต่จะซับซ้อนเล็กน้อยแต่แนะนำว่าปัก
บรมก็ได้ มาทางไหน
Google Map มา มีอยู่ใน Google Map ปักไว้เรียบร้อยแล้ว
ง่าย สุด เมื่อกี้พี่ก็มาจากทางบ้านพี่ฝั่งพระราม2ก็แบบตาม Google Map มาเลย
ใช่มาได้เรื่อยๆก็
สะดวกใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์นะฮะ แล้วก็มีวันปิดไหมเดี๋ยวเผื่อแฟนๆ
ไม่มีเลยค่ะ เปิดทุกวันเลยตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะ ตั้งแต่6:30ถึง6 โมงเย็น
แล้วก็จะได้เจอคนหล่อคนสวยที่นี่
ใช่
แล้วมีลูกน้องยังตกล
ไม่มีค่ะ
งก็คือที่ดิวไว้ก็ไม่ได้
หวัง
<laughs> หวังมึงพี่โอเค มาช่วยกันก่อนยังไงใครที่ดูไลฟ์แล้วตกงานไม่มีงานทำแต่เป็นคนขยันซื่อสัตย์ไม่เป็นมิจฉาชีพมาสมัครงานได้ขาดคนอยู่
ค่ะ
งานเดี๋ยวนี้มันหาลำบากนะแต่คนก็อย่าเรื่องเยอะอ่ะ ทำตัวดีๆ นะสัญญาเป็นสัญญาคุยได้ตามคำพูดนะ มาดูกันต่อ เขาเข้าไปส่งกันสองคนแล้วเดี๋ยวไปดู workflow เขาหน่อยดีกว่าว่าเพิ่งเปิดร้านแล้วกับ Verve ทำงานกันยังไงครับโอเคนะ ครับ
มี ที่ชา สักครู่นะครับ
ให้พี่ช่วยไหมอะไรไหมครับ
ดิสได้ไหม
อะไรนะครับ
ได้เดี๋ยวดิฟให้มา โอ้โหนี่คือเป็นทุกอย่างทำให้ทุกคนหมดแล้วนะฮะ
ที่ชาร์จ
เรียกช่วยได้นะฮะ
ตรงนี้
วุ่นวายแล้วมันเหมือนกับไปเพิ่ม ให้เขาอีกนะเพิ่มภาระให้เขาอีก
ภาระเพิ่ม
อะไรไหมเดี๋ยวพี่ทำให้ช่วย
อย่าเพิ่มภาระ
ให้พี่ทำอะไร Verve มาจัดการไป
ช็อตลาเต้ครับ
ลาเต้มาดูใกล้ๆกันครับผมโอเค มาอีกคนนึง ไม่หวานเลย เอาอร่อยไหม
อร่อย
โอเคอร่อยมาก
อ๋อพี่สีดไม่หวานเนาะ
โอเคครับพี่ <laughs> เอาเมล็ดไหนนะเมล็ดมา
เฮ้ย
เมล็ดพี่
เขาบอกว่าถ้าพี่เก้มาต้องดื่มนี้
ได้เลย ได้ไหมเอาไหม ใช้เมล็ดตัวไหนดีครับพี่เลือกเมล็ดยังครับ มา นี่ต้องถามร้านเฮาเป็นอะไร
นี่เขาเป็นพวกกลางครับ
โอ้ เราใช้เป็นเหรอเนี่ยใช้เป็นแล้ว
ใช้ไปแล้ว
โอเค เขาเป็นพวกกลางมีอะไรบ้างครับผม ระหว่างนี้ก็คุยไปด้วย มีอะไรบ้าง
คั่วกลางเขาเป็นร้านเรามีไทยพม่า นะครับเราแอบมีหยอดโคลัมเบียเข้าไปนิดหน่อย
โอ้สามกษัตริย์เลยสามประเทศเลยอาจจะลองเขาเป็นก่อนก็ได้ดีไหม
ได้ครับได้
ได้ มาด้ามชงนะครับก็ใช้ bucket เดียวกันดีมากเลยครับมา ดูซิใช้ กาแฟกี่กรัมครับ
20ครับ
20โอเคเดี๋ยวเรามาดูว่าเครื่องไหวไหม
ตัวสีขาว
ไหน นี่นะ
สีขาวสีขาว
สีขาวคืออะไร
อันนี้เบอร์มันยังไม่ได้ผมเลยใช้อันนี้เป็นหลัก
อ๋อใช่นี่เป็นหลัก
ใช่ใช่อันนี้ยังเซ็ต
อันนี้นะอันนี้นะ
ไม่ดีครับ
อ๋อได้
20 กรัม
20 กรัม ก็ใช้เป็น single dose ไปก่อนนะครับ
รีบเหรอ
ทำเหมือนร้านเราเลยนะฮะอ้าว
อะไรเคนยา
ระหว่างนี้ป้องก็คุยไปด้วยนะครับตอนนี้ไมค์อยู่ที่ป้องนะครับหรือว่า
อยู่ที่ผมครับ
เอาโอเคแนะนำอะไรหน่อยใช้ ratio เท่าไหร่อะไรยังไง
ratio เท่าไหร่นะ
ตัดเท่าไหร่หนึ่งเอา1 ต่อ 2หรือว่า1 ต่อเท่าไหร่
20น้ำ40ก็คือ1 ต่อ
20 1 ต่อ 2 โอเค
2 อย่าถามตัวเลขกับผมครับ
บทด้วยเบอร์นี้เลยนะ
ครับผม
โอ้นี่เปิดไว้ตลอดนี่
ลืมปิดครับเมื่อกี้
โอ้ยครับนี่แหละ ความสนุกก็คือเปิดร้านปุ๊บแล้วเนี่ยประสบการณ์ มาแลกตอนนี้แหละเปิดร้านนะครับ
เมื่อกี้ผมมีกดบทไปโดยที่ยังไม่ได้เอาโถไปวาง
อ๋อ ไม่น่าล่ะเละเทะหมดเลยนะฮะเดี๋ยวพี่ขอวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเละเทะจัด workflow ใหม่หน่อยนะครับ โอเค ต้องทำอย่างนี้เครื่องเบอร์ใช้1,800เลยเพราะคนเยอะ ทำงานต่อเนื่องได้ดีอุ่นเลยนี่ โดนเป็นร้อยช็อตนะโดนตรง
นี่อุ่นใช่ไหมอันนี้ร้อนจีเลย
ร้อนดี ตัวนี้น่าจะเป็นกลางค่อนเข้ม เนาะ
ใช่ครับแต่ว่าก็แอบติดฟรุต
โอเค
บางคนยังเจอถ้าคนกินเข้มเลยเขายังบอกว่าตัวนี้ติดเปรี้ยวนิดนึงใช่
อ๋อดีแล้วกินเปรี้ยวๆดีแล้ว โอ้กินดีนะช็อกโกแลตเลยเป๊ะเวอร์
พี่ เก้ลองแตะนี้ ลองแตะนี้
โอ้ร้อนดีนะ พี่ยังไม่ได้เอาตัวเป็นตัวยางกันให้ใช่ไหม
อ๋อมียางกันเหรอครับ
เราไม่ใส่มีครับ
อ้าว
ซื้อเพิ่ม
ผมก็ถือร้อนๆอยู่ตั้งนาน
นี่ใช่ไหมกลิ่นที่คุณต้องการมาดู workflow กันหน่อยนะฮะ
ครับผมสวยงาม
โอ้ย เราเข้ามาดูได้ซูมเข้ามาดูได้ครับผมโอ้ย เอา เรียบร้อยครับเอาเครื่องไหน ดีเครื่องไหนก็ได้
แล้วแต่เลยครับ
โอเคก็ลองเปิดตรงนี้
ร้อนร้อนร้อน
ไม่ร้อน มือฉันชาหมดแล้ว โอเคช็อตนี้นะครับ
ครับ
ก็ auto นี้เลยนะ โอเค95นะ
95จ้า
เผื่อไว้ พี่เขาบอกอ๋ออร่อยมากด้วย
อร่อยอยู่แล้ว
อร่อยอยู่แล้วอร่อยอยู่แล้ว โอเคแป๊บนึงนะเวลาพอเขย่าเสร็จมันไปเลย แล้วเอาใหม่ โอ้ย ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มีปกติครับปกติครับ อเมริกาโน่หรืออะไรระหว่างนี้เราก็ไปประกอบน้ำที่คุณไม่ทำอะไรยืนรอเขาเอาอะไรอเมริกาโน่หรืออะไร
อ๋อผมกำลังศึกษาจากคุณเก้อยู่ครับ
อ๋อ จะดูอ่ะไปประกอบน้ำเรื่องเฮ้ย ทำเหมือนเป็นเจ้าของ เรามาดู เวลากันดูได้ว่าที่เรียนมาจะได้ไหมนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ทำอย่างนี้3 บาร์แล้วโฮ นี่คือการเล่น pressure ด้วยนะฮะ นี่เวลาให้มันกลับมาเล่น3บาร์
ตะกี้ทำไงนะครับ
เมื่อกี้ถ้าคุณไม่เล่นบาร์มันก็จะจบ40ไม่เกิน30วิเพราะฉะนั้นมันเร็วเกินไปเราก็โฮให้มันกลายเป็น3บาร์ให้มันกลับมา
โดยการกดอันนี้
กดตัวนี้ให้มันกลายเป็น3บาร์ มันก็จะเป็นการเล่น pressure เหมือน Slayer ครับโอ้โหเฮ้มีของดีเล่นไม่เป็นไม่ได้เด้อ
อ๋อ
ว้าว เนี่ยประสาทเอาไปอร่อยแล้ว
ครับ
โอ้โห ช็อต perfect เลยบอกเลยนะฮะโคตรดีครับผมใส่ขันทศกรสักหนึ่งเกล็ดนะก็อร่อยแล้ว <laughs> เอาไป แล้วเครื่อง Verve เสร็จแล้วก็เราก็กด pressure ทิ้งนะครับ แบบนี้ตรงนี้
ป้องระวังหลังนะ
เรียบร้อยแล้วปึ๊บเสร็จแล้วครับ อ่ะแห้งกริบแล้วเราก็ต่อช็อตใหม่ได้เลยครับผม แล้วทำไมคุณถึงไม่ซื้อล่ะครับซื้อซะนี่คือ Verve V58 อย่าลืมว่ากาแฟได้แล้วก็แดกกาแฟ ยังไม่จบรายการคนละรายการ นี่แหละครับเอาใครเอาช็อตอะไรอีกไหม มีอีกไหมครับใครอยากกินอีกไหมครับ ไม่มีใครเอาแล้วอิ่มกันหมดแล้ว นี่แหละ Verve โอเค มีติด fruity มีติดคาราเมลมีติดช็อกโกแลตครบเลย ไม่ติดอย่างเดียวคืออะไรความอร่อยครับไม่ใช่
ไม่ติดอย่างเดียวคือไม่ติดกาแฟครับ
เลว
ไม่มีกาแฟเลย
ไม่มีกาแฟเลยอ๋อระวังอย่าได้หลุดเยอะเกินไปอย่าโดนน้ำแข็งเยอะโอเค
เอ๊ ตัวบีอยู่ไหนอ่ะ
โลโก้อยู่ข้างหน้าแล้ว
อ๋อนี่
เนี่ยมันต้องไม่ได้นอนนะดูทรง
อ่ะ
และต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า แดกซากแดกซาก
เชิญครับพี่สุกิต
เฮ้ยเอากาแฟพี่เอากาแฟมาฝากด้วย
อิชิครับอิชิอิชิ
นี่
ของพี่ลินเหรออันนี้ของใคร
เผื่อชอบวางได้เลยไหม ได้เลยอ๋อนี่ดูนะ แดกซะ ซื้อวันนี้สั่งวันนี้หนึ่งถุงได้สติกเกอร์ด้วยเอาสติกเกอร์มาให้ด้วยนะฮะ อ๋อสั่งกาแฟวันนี้ได้ติ๊กเกอร์ด้วย
ทำไม่ใหม่ทำไม่ใหม่
ของพี่ลินหรือเปล่า เอ้ยเอาหลอดไหมครับ อ๋อโอเค
ผมไม่ใช่หรอก
โอ้โห อ้าวใครเอาช็อตมาเดี๋ยวพี่ทำให้ช่วยทำให้
ผมเกือบตายอ่ะ
มีเกิดปัญหาติดขัดอะไรบ้างไหมเปรี้ยงป้างรั่ว
แค่ยังทำ ไม่เร็วพอครับ
โอเคต้องทำบ่อยๆ
แต่จริงๆตอนแบบตอนฟึบฟับอันนั้นนะไม่ค่อยมีปัญหาหรอกแต่มันจะมีปัญหาแบบ
ก็คือวันนี้
ช่วงประกอบนี้ด้วยประกอบแบบประกอบน้ำประกอบนมอ่ะ
โอเค
มาตึ๊ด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 
ก็ workflow ก็ดีไม่มี ปัญหาอะไร
จริงๆ workflow ถือว่าโอเคครับแต่เวลาถ้าสมมติลูกค้ามาเยอะๆอ่ะ
ขั้นเวลามีน้องสาวหน้าตาจิ้มลิ้มทุกคนนั้นอยากได้อเมริกาโน่
ได้เลยอร่อยมากอร่อยน้อย
ไม่อร่อย
ไม่ได้ มีแต่มากกับน้อย เลือกเมล็ดไหมฮะเราเอาเมล็ดไม่เล็กก็ได้เป็นไงบ้างพี่ได้ไหมเอาจะได้
ใช้ได้ครับ
คำถามไปปิดมากอร่อย
มันเข้าไปทางเข้มถ้าเกิดอ่อนกว่านี้มันจะไม่
ได้ครับยินดีครับมานะมันเป็นอเมริกาโน่นะครับเดี๋ยวทำ เบอร์บทถ้าสมมุติว่าอยากให้ workflow ดีกว่านี้ก็คือปรับให้ละเอียดกว่านี้หน่อยเราจะได้ไม่ต้องเล่นโฮ
ละเอียดกว่านี้
แต่เล่นโฮอ่ะมันเจ๋งกว่ามันมีมิติ แต่คุณก็ต้องมานั่งกดไง
เวลาลูกค้าเยอะไม่ทันจริง
นั้นคุณก็เปิดปรับไปให้มันละเอียดขึ้นเป็น15ไปเลย ละเอียดขึ้น1คลิกให้เวลามันไหลตกแบบตามเป๊ะเลยโดยที่ auto ไปเลยแต่เมื่อกี้ที่พี่ต้องมาเล่นคือเล่น pressure
พอรู้ว่ามันจะเสร็จเร็วเกิน
ถ้า มีเวลาโฮน้ำอ่ะมันอร่อยกว่าอยู่แล้วแหละแต่มันก็จะแบบงานศิลปะไงบางครั้งแบบเขารีบกินรีบไปอ่ะ
พอดีผมเป็นคนเสร็จเร็วครับโทษที
เวรกรรม
หมายถึงทำอันนี้
ถ้าเครื่องร้อนขนาดนี้แล้วก็เบาอุณหภูมิน้ำลงใหม่ มันจะเข้มไปแต่เมื่อกี้เนี่ยสู้นมแต่พอเมกาโน่อย่างมันจะแรงไปเขาจะกินแล้วมันจะ peak ไป
อย่าอึบ
มันจะอึบไปเฮ้ยนี่มันรุ่นโปรเลยนี่นะ
ใช่ครับ
มัน 8,000 กว่าบาทเลยนะโอ้ยต้องใช้ของดี
ผมมีอันนี้อยู่2ตัว
อันนี้มันต่างจากเครื่องปกติที่ใช้ตามร้านยังไง
คือถ้าตัวเนี้ยได้มาเรียนกับผมอ่ะแล้วได้ทำเป็นอ่ะเหมือนกับเครื่องตัวละหลักแสนอ่ะ
เป็นโนเย็นนะครับ
แต่ซื้อมาแค่70,000 17,000เอง
fruity หน่อยหรือไม่เอา fruity เลย
หน่อย 17,500เองได้เรียนด้วยนะครับตอนนี้ผม
หรือได้หน่อย
จดสิทธิบัตรแล้ว
คั่วกลาง
นี่คือเครื่องแบบว่ากึ่ง manual สามารถใส่น้ำเย็นก็ได้ ใช้สูบจักรยานก็ได้
มันไม่น่าเปรี้ยว
ใช้ระบบ CO2 อะไรก็ได้กับมัน
เราใช้ปั๊ม
ปั๊มรถยนต์เลยใช่ ใช่ใช่ใช่ก็สะดวกมันตัดช็อตเองได้ด้วยเลือกบาร์ได้ด้วยเลือกบาร์แบบสูงต่ำได้ด้วยเปลี่ยนรสชาติได้ โอเคโอเคเดี๋ยวครับ ได้ครับตัวนี้ชื่อว่า Verve V58 ครับกำลัง
อันนี้คือเจ้าของครับ เจ้าของเครื่องเลยครับ
อร่อยขึ้นอีก
ขอบคุณมากครับ มีบางเจ้าที่ขายดีแบบวันละ300-400แก้วต่อวันอ่ะเขาใช้2เครื่องแล้วเขาต่อระบบลมใหญ่ๆอ่ะ แล้วก็แบบเข้าไปเลยอ่ะเสียงก็ไม่ดังด้วย
เกือบละ Brew Monster เกือบ
เดี๋ยวทำนะอย่าทำนะ คือคนผลิตอ่ะไม่ได้เหนื่อยขนาดซนขนาดแบบเปลี่ยนขนาดนั้นเราทำแค่เครื่องแต่คนที่ไปต่อยอดอ่ะเขาแบบเป็นปั๊มเท้าก็มีสูบมือก็มีหลากหลายได้เลยสนุกดี
เป็นเซนเซอร์ให้เราแล้วก็
ใช่เอาให้มันสะดวกถ้าสะดวกเป็นแบบนี้ เครื่องอะมันแค่อำนวยความสะดวกอร่อยอยู่ที่คนทำ
อ่า
บอกเลยเครื่อง
แล้วอันนี้อร่อยก็คือคนทำ
คนทำถ้าเครื่องเป็นร้านไม่มีความรู้ก็นานบางแก้วได้เหมือนกัน <laughs> จริงๆเหมือนหมอนวดอ่ะพี่ไปเฮลแลนด์แบบมันไปบอกว่าโอ้โหเป็นนวดครั้งแรกไม่ดีเลยโทษที่ได้ไหม โทษที่หมอนวดครับ <laughs> ใช่ มันคือเรื่องจริงงานศิลปะพี่ เอาดู workflow S หน่อย มีใครถามเลยไหมในนั้นหรือเงียบกริบ คนดูเยอะไหมวันนี้ ไม่เยอะนะ ดู workflow S หน่อย โอเค เดี๋ยวพี่เอายางให้พี่ก็ลืมนึกว่าให้ไปหมดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานนี้ฝาด้านบนจะปรับแบบง่ายขึ้นมีหลากหลายให้เลือก เรียกว่าเหมือนซื้อมือถือกับสตีฟจ็อบส์อะนวัตกรรมมันไปไกลแล้วแต่เราค่อยๆปล่อยเพราะเราจะได้กินเงินลูกค้าเรื่อยๆ
ครับ
ใช่ครับ
นี่มัน Apple เลยดิครับ
ใช่ใช่ใช่
600อย่าง600
มันไปไกลแล้วล่ะเราค่อยปล่อยไปเรื่อยๆเราก็จะรวยแค่นั้นเลย นี่ตรงนี้เดี๋ยวติดแล้วมันจะนับผิด ต้องระวัง วันนั้นแบบพี่ทำไมเวลามันไปว่าอ๋อมันไปติดกับเครื่อง โดนนิดนึงก็ตัดแล้ว ลองดูนะ แล้วอย่าปล่อยให้มันจบเองเลยอย่ามันตัด9บาร์เอง เนี่ยอย่าไม่ได้ตัด9บาร์ที่เราเลือกไว้
อืม
จบเสร็จแล้ว
เออซึ่งผมติดแบบกดปุ๊บยังอยู่อย่างนี้
อ๋อไม่ต้อง ระหว่างเนี้ยเราไปประกอบแก้วดูเวลานะดีมากเลยที่พี่ปรับเวลาใหม่ให้ เดี๋ยวเวลามันจะปี้กันตอนมันจะแยกกันถ้าประมาณอย่างเงี้ยถือว่าก็ยังเร็วไปนิดนึงก็ไปกดโฮตอนประมาณ30ดูนะ ให้มันเป็นประมาณ2บาร์เดี๋ยวให้มันไหลช้าหน่อยให้เวลามันกลับมาโดน35เท่ากันฉะนั้นก็ต้องเป็น14 จริงอ้าวตัดเลย1 2 3เนี่ย35เป๊ะเลย
อืมนี่ไงได้ละถูกป่ะ
perfect shot
อืม
เห็นป่ะถ้าเวลามันไม่ได้เราเล่น pressure profile เหมือนขึ้นเรา 2-3 แสนได้ นี่แหละคือต้องมาเรียน <laughs> มันแบบบางครั้งคุยอะงงถ้าคนไม่ทำกาแฟมา แต่ถ้าเราปล่อยให้มันเลยไปเลยกลายเป็นอะไรสกัดเร็วเกินไปจะฝาดโหวง
อืม
กาแฟจะได้ทางเปรี้ยวที่คนไม่ชอบ นี่แหละครับเครื่องอ่ะมันอำนวยความสะดวกแล้วอยู่ที่ความรู้เราครอบมัน
ครับ
ลองชิมดูว่าช็อตนี้ช่วยกันทำสองคนเลยรสชาติเป็นยังไง ถ้าไม่อร่อยพ่นใส่หน้าเขา <laughs> โอ้โหเฮ้ยดู โอ้นี่ใช้น้ำ120ด้วยสูตรที่นี่
ใช่ครับ
ใช้แก้ว16ออนซ์
แต่จริงๆเสิร์ฟตอนนี้พอใช้น้ำแข็งเดียมอะครับมันดูไม่เต็มแก้ว
พอดี โอเคโอเคโอเค
ใช่มันจะแบบอยู่แค่ประมาณนี้
แล้วดมที่ตรงนี้ได้ เนี่ยกลิ่นออกแบบคาราเมลไม่ไหม้ไม่ burn ก็ถือว่าผ่านแล้วจริงๆมันเกี่ยวกับ sensory อะ บางครั้งดูแค่เวลามันเป็นแค่ไกด์ แต่สุดจบครับถ้าไม่อร่อยก็คือไม่อร่อยเราก็ควรต้องปรับให้มันลงมาพอดีสมดุล กาแฟคือศิลปะครับเรียนซะ เอามาเคลียร์หน้าบาร์เขาหน่อย
เราไปฟังไม่รู้เรื่อง
โอ้นี่เดี๋ยวคนมาเรื่อยๆเลยนะอ้าวนี่ หน้าเจี๊ยะไปนะ น้ำแข็งก็เลยป้ายไปหน่อยนะ
ใช่พอเป็นอย่างนี้มันเลยแบบพอเป็นน้ำแข็งเหลี่ยมอ่ะมันจัดให้มันเข้าที่เข้าทางยากมาก
ใช่
สี่ครับประมาณสี่
เป็นพี่แก้วร้านพี่14 ออนซ์
เออผมเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนให้มันเล็ก
ประมาณ 14 ถึง 12อ่ะมันคือ specialty ไปกินที่จีนมาล่าสุด8 ออนซ์แก้วกินเนี้ยแต่อร่อยมากนะ
แบบพอดีเป๊ะ
อันนี้สำหรับซื้อกาแฟครับถ้าซื้อกาแฟหนึ่งถุงก็ได้เลยครับสติ๊กเกอร์หนึ่งดวง ใช่ เรื่องถูก
เออ แต่ผมยังมีพระแจกอยู่นะครับ
เฮ้ย
โอ้ไม่ลืมเลยนะ
เรียบร้อย
มัน
เรียบร้อยมามีตอบไหมช่วยทำ
ตอนนี้ยังครับพี่เก้ครับสนใจพระไหมครับ
พระอะไรครับ
พอดีป้าผมเอามาให้มี
พี่เป็นคริสเตียนครับ
อ๋อ
<laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมาก
มีคนสนใจครับ
เอาส่วนพระ นี่สนุกสนานดีเนาะเนี่ยมาตั้งนี่ได้ นี่
คือผมก็ไม่รู้ว่า
เดี๋ยวเปิดแชร์กันได้เลยนะ
ป้าเอามาให้ขนาดนี้นี่คือป้าผม
อ๋อขายเอาใช่ให้เช่า
เอาพระมาให้ เอามาแล้วบอกแจก
อ๋อให้เลยโอ้โหสุดยอด
เอามาให้บูชา
ก็คือพ่อเขาเป็นพระใช่ไหมอ๋อไม่ใช่
ลองดูครับ
นี่ดู
คืออันเนี้ยองค์เดียวกันเป็นหลวงปู่ทวดหมดเลยแต่หน้าต่างพิมพ์ครับสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยม
นี่คือใช้คนจนแบบเครื่องอุ่นแบบ โดนกันเป็นร้อยช็อตเนาะ
อันนี้เป็นพระปิตา
อ้าวยังไม่สั่งอะไรแดกเลยเอาสั่งแดกหน่อย
ใช่ปกติเข้ามั้งครับเรียกว่าอย่างนั้นแต่หยิบเลยครับชอบสีไหนหยิบสีนั้น ได้ครับ
อ๋อไม่
แล้วมันยังมีอยู่แค่ที่เดียว
อ้าว เดี๋ยวปิดไลฟ์กันก่อนแล้วกันนะเพราะเดี๋ยววุ่นวายอยู่ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมโอเค
ขอบคุณนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
มีพระแจกครับ รับพระไหมครับ